สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเบิง ลอบนะครับผม เป็นลอบดักปลานะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงน้ำ ไหลหลากนะครับผม เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไปนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเลยนะครับผม ว่ารอบดักปลาผมจะมีปลาบ่นะครับ เดี๋ยวผมขอวางกล้องก่อนนะครับผม มองกากล้องผมก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม น้ำดำแห้งนะครับผม เลยครับผม จะประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ว่าบ่มีปลาใหญ่นะครับ นี่เลยครับผม เป็นปลาขาวนะครับผม เรียกว่าปลาแก้วนะครับ เป็นปลาขาวปลาแก้วนะครับ นี่ สารพัดปลานะครับผม เป็นปลา กระเดิดนะครับผม ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นปลาหยังบุครับ ปลากระเดิด อาจจะเป็นปลาสลิดบ่ครับ ปลากระเดิด เป็นปลาสลิดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับผม สำหรับท่านผู้ชมนะครับผม ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ